โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชภัณฑ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาเติม เพราะเนื่องจากมันขายดีมากๆเลยนะครับผม นะฮะเป็นรอก BG Zero นะครับเบอร์ 15 นะครับผมเบอร์ 15 นะครับผม นะฮะเข้ามานะครับผม เข้ามาอีกประมาณ100กว่าตัวแล้วก็จะหมดแล้วด้วยนะครับผม100กว่านี่ผมไม่แน่ใจว่าจะขายได้เมื่อไหร่ ถึงจะหมดนะครับผม แต่คาดว่าประมาณสักเดือน2เดือนก็คงน่าจะหมดแล้วนะครับผม มันก็ค่อนข้างจะขายดีไปเรื่อยๆครับ ในมือผมขายไปประมาณ 200-300 ตัวแล้วนะครับผม นะฮะโดยส่วนมากก็จะเจออยู่ประมาณคนละตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวต่อครั้งนะที่เคยซื้อที่ขายกันอยู่ นะครับค่อนข้างจะขายดีมากเลยนะครับผม นะฮะด้วยรูปลักษณ์ของเขาชุดใหม่ นะครับผมจริงๆมันผลิตตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผมนะแต่มันจะขายได้เรื่อยๆนะฮะขอบนะเป็นขอบเนี่ยดูนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะสวยกว่ารุ่นเก่านะครับผม นะครับผมแต่ส่วน ประกอบอื่นๆนี่จะคงเดิมเลยนะครับเหมือนไดว่าดีนี่เองเลยนะครับผม นะครับผม แขนเขินรูปลักษณ์ต่างๆเหมือนเดะเลยนะครับผม นะฮะมีแขนนะแขนที่ไม่เหมือนนะฮะเป็นเกียร์ลักษณะเกียร์จะไม่เหมือนกับเขา ไม่เหมือนกับตัว BG ไดว่านะครับผมนะครับก็เป็นแต่เป็นเกียร์ลักษณะเหมือนกันหมุนนะครับผม นะครับตัวนี้นะราคาจำหน่ายอยู่ที่880 บาทนะครับผมส่งฟรีนะครับผมตัวนี้ นะครับผมเป็นแขนเกลียวนะครับผมนะฮะ ทะลุทะลวงดุดันนะครับผม เทียบแล้วก็คงเบอร์ประมาณ 3,000 นะครับประมาณ 3,000 นะฮะไม่ถึง 4,000 ดีนะครับผมแต่ก็คือของ BG มัน spool ค่อนข้างลึก นะครับผมตัวเกียร์สายแบบถ้าคนโบราณ มันก็จะเรียกอะไร Twist Buster อะไรกันนะครับผมนะครับผมก็คือมันจะไม่มีร่องโค้งๆตรงนี้นะครับ มันช่วยยังไงฮะตัวนี้มันจะช่วยให้สายไม่ตีเกลียวนะครับผมถ้าเป็นของแบรนด์ไดว่านะครับผมจะเป็นลักษณะแหลมอย่างนี้นะฮะถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมนะแต่จำมาจากหนังสือนะครับผมนะฮะ Twist Buster อะไรต่างๆนะฮะการสายตีเกลียวนะครับผม ต้นฉบับเป็นของไดว่าเลยนะครับผมนะครับผม นะส่วนอย่างอื่นพวกเพจพวกอะไรต่างๆนี่เด๊ะๆเลยนะครับผมนะฮะ นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้จุสายนะครับผมเดี๋ยวผมลองดูให้นะครับผม นะฮะจุสาย12 ปอนด์แล้วกันดูง่ายๆนะฮะ12 ปอนด์ได้150 เมตรนะครับผมก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับผม นะครับผมเป็น ball bearing นะฮะลูกปืน6ตลับนะครับผม ผ้าเบรกเป็นคาร์บอนนะครับผมนะครับผมอลูมิเนียมนะครับผมเป็น body นะครับผม arm ball นะครับผม ตัวนี้ลงทะเลได้ นะครับผม medium face saltwater นะครับผม งานทะเลขนาดกลาง นะครับผมใช้งานได้นะครับผมลงทะเลได้นะฮะแต่หลักๆแล้วดูแล้วคงงานปลานิลนะคือใช่ทางของเขาเลยนะครับผม จะไปยี่สก เขื่อนตัวละประมาณ10โลคงไม่ไหวนะมันก็ไหวถ้าสายยังมีอยู่ในตัวรอกนะครับผม นะแต่ผมแนะนำก็คงประมาณสายประมาณ15ปอนด์นะฮะ15ปอนด์ในกำลังสวยสายโหลดนะครับผม นะฮะก็ตัวนี้วิธีการถอด spool นะฮะง่ายๆอย่าไปหมุนอะไรมากมายนะกดตัวนี้ตัวกลางได้เลยนะครับผมเนี่ยกดกึบลงไปเนี่ยแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปถอดเกลียวไอ้ฝาดำๆนี่ออกมานะครับผม นะครับแค่กดตรงนี้อย่างเดียว เนี่ย spool ตรงนี้กดกึดแล้วก็ดึงได้เลยนะครับผม นะฮะดึงได้เลยนะครับเนี่ยพอดีผมถือมือถือมันจะดึงยากหน่อยนะครับผมนะฮะเนี่ยดึงออกได้แล้วนะ spool ของตัวนี้ก็ยังอยู่ตรงข้างในอยู่ นะครับถ้าเราถอดออกหมดนะฮะโอกาสจะใส่แบบเดิมมันจะยากนิดนึงแต่ก็ใส่ได้นะฮะ นะคลิกเสียงเงี้ยไม่ต้องกลัวหักนะครับผม นะครับผมจะโฟกัสก่อน นะครับผมนี่นะชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับ ถ่ายจากมือถือมือเดียวเลยนะครับผม นะครับผมแกนก็ค่อนข้างใหญ่ นะครับผมแกนค่อนข้างใหญ่ นะแถมอันนี้แกนสวมเข้าไปอีกชั้นนึงนะครับผมนะค่อนข้างจะทนทาน นะฮะแกนมือหมุนก็ใหญ่ นะฮะค่อนข้างจะทนทานทั้งหมดเลยนะครับผม ของ Zero BG นี่นะครับผม Zero BG นี่ก็โรงงานเดียว บริษัทนำเข้าจาก Mermaid นะครับผมตระกูล Mermaid นำเข้ามาบริษัท PS Group นะครับผม สินค้าชุดนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับจากบริษัทนะครับผม แต่ก็มีข่าวแว่วนะครับผม BG 20 30 จะเข้ามาเป็น Zero เหมือนกันนะแต่เขาบอกเข้ากลางปีตอนนี้ก็กลางปีแล้วยังไม่เข้ามาเลย นะครับผมก็รอกันหน่อยนะครับผมนะครับถ้าจะเล่นสายใหญ่กว่านี้ แต่เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ที่คลาสสิกที่สุดแล้วครับผมเบอร์15นะครับผม BG 15 Zero นะครับผม สนใจสินค้าทักได้เลยนะครับเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชร นะหรือเบอร์โทรก็0881 ตอง6 100นะครับผม สินค้าพยายามก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับลงไปเรื่อยๆสินค้าเข้ามาแทบจะทุกวันเลยครับผมตอนนี้นะครับผมอาศัยขายเรื่อยๆนะลูกค้าโทรมาสั่ง นะเพราะว่าเรามีหน้าร้านจัดส่งได้ตรงนะครับผมตรงปกด้วยนะครับผมไม่หลอกไม่ลวง เพราะว่าไม่รู้จะหลอกไปทำไมครับผมนะฮะตกปลาด้วยกันนะครับนักตกปลาด้วยกัน นะครับผมก็ตกปลานะครับตกมาประมาณสักเท่าไหร่แล้วเนี่ย เกือบ30 ปีแล้วมั้งผมเองนะ ตกตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนู่นเลยนะครับผม จากผู้เสพนะครับกลายเป็นผู้จำหน่ายไปแล้ว นะครับผม สินค้าทักได้เลยนะครับผม มีอะไรก็ผมก็โทรมาถามได้นะครับผมนะฮะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นพวกคล้ายๆเป็นขอบร่องอะไรเงี้ยนะครับผมนะครับมันจะค่อนข้างสวยกว่ารุ่นอื่นๆนะครับผม นะแค่ตรงนี้เนี่ยแค่ตรงนี้เนี่ยมันจะสวยกว่าเขาแล้วครับผม นะฮะ สนใจสินค้าโอเคเลยนะครับผม โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ